กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆ FC นะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ใครที่มีเหรียญ1บาทเรือหงส์นะครับ ผมยินดีรับซื้อให้นะครับรับซื้อแพงด้วยนะครับผมราคานะครับทะลุ 5,000 บาทต่อ1เหรียญนะครับ รับซื้อให้นะครับมีงบอยู่ที่ประมาณ 130,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ พูดง่ายๆสั้นๆก็คือมีงบนะครับหลักแสนเลยนะครับในการรับซื้อ เหรียญ1บาทเรือหงส์ปี 2520 นะครับในราคา 5,000 บาทต่อ1เหรียญนะครับจำกัดงบไว้ที่ ประมาณ 200,000 ละกันนะครับถ้าใครที่มีนะครับยินดีรับซื้อให้เลยนะครับ สำหรับเหรียญ1บาทรุ่นนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของบล็อกพระเศียรใหญ่ แบบเดียวกับพวก เหรียญครุฑนะครับเหรียญครุฑ โดยเหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญที่เป็นบล็อกประเทศไทยนะครับแล้วก็ ด้านขวามือนะครับรัชกาลที่ 9 วงขอบเหรียญนะครับของเหรียญนี้นะครับจะเป็นแบบขอบเฟืองนะครับเพื่อนๆ FC ด้านหลังนะครับพบว่า นะครับเป็นเรือนะครับพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับเป็นเรือนะครับพระที่นั่งสุพรรณหงส์มีทั้งบล็อกผู้สั้นผู้ยาวนะครับแล้วแต่ว่า เขาจะมีเจอกันในส่วนของบล็อกไหนบล็อกไหนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับราคา 5,000 บาทถ้าคุณที่ เจอเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับขึ้นภาพให้เพื่อนๆ FC ดูนะครับ เหรียญในลักษณะที่ผมขึ้นภาพให้เพื่อนๆ FC ดูนะครับเพื่อนๆ FC นะครับสังเกตเห็นได้ว่านะครับเหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญที่มีลักษณะนะครับของการปั๊มเคลื่อนนะครับหรือที่วงการนักสะสมนะครับเขาเรียกกันว่าปั๊มเขยื้อนนะครับเหรียญแบบนี้นะครับ ถ้าใครที่มีนะครับรับซื้อให้ตั้งแต่หลักร้อยจนถึง 5,000 บาทขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญที่ท่านได้นำมาประเมินราคาให้กับทางเพจ ของผมนะครับหรือ ทางช่องของผมนะครับ ซึ่งถ้าใครที่มีนะครับสามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ ทิ้งช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือว่า LINE แอด Facebook ของผมเป็น FC ก็ได้นะครับผมยินดีรับซื้อให้นะครับ ก็นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปอัปเดตนะครับผมก็อัปเดตคลิปสั้นๆนะครับทุกวันนะครับให้เพื่อนๆ FC เนี่ยได้ติดตามรับชมกันนะครับข้อมูลข่าวสารที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆ FC นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทางเพจทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมต้องขอตัวจบคลิปขอตัวลาเพื่อนๆ FC ไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ